เพิ่งเปลี่ยนสถานะมาหมาดๆ เช็คหัวใจเจชนาธิปตอนนี้เป็นสีอะไรหลังเพิ่งเปลี่ยนสถานะมาหมาดๆ ถือว่าเป็นซุปตาร์อันดับหนึ่งของวงการกีฬาไทยที่ตกเป็นข่าวด้านความรักกับสาวๆในวงการบันเทิงอยู่เรื่อยๆ สำหรับเจชนาธิป จากสโมสรคอนโดเล่ซัปโปโรแห่งเจลีกประเทศญี่ปุ่นนะครับ ล่าสุดนะครับหนุ่มเจก็กลับมาเที่ยวพักผ่อนยาวๆที่เมืองไทย จากอาการบาดเจ็บที่เจ้าตัวถือโอกาสเดินหน้าธุรกิจกาแฟที่เพิ่งเปิดกิจการพร้อมเผยเรื่องราวในชีวิตผ่านบทสัมภาษณ์รวมไปถึงเรื่องราวความรักที่หนุ่มเจบอกว่าตอนนี้กลับมาเป็นโสดอีกครั้ง เพิ่งเปลี่ยนสถานะไม่นานมานี้ ในบทสัมภาษณ์นะครับมีการถามเจว่าตอนนี้เจโสดหรือเปล่านะ เจก็ตอบว่าตอนนี้โสดครับ ก็มีเพิ่งเปลี่ยนสถานะมีคุยบ้างนิดๆหน่อยๆนะ แล้วก็ผู้สื่อข่าวเนี่ยก็ถามอีกว่านะ สาวๆเนี่ยเพียบไหม เจชนาธิปหัวเราะนะครับ แล้วตอบว่ามีบ้างแต่ไม่ปิดกั้น ต้องคิดดีๆ คิดเสมอว่าถ้าเราไม่ใช่ชนาธิปจะมีคนเข้ามาไหม มันต้องดูดีๆมากกว่า และนี่คือคำตอบของเจชนาธิปล่าสุดนะครับ สำหรับคลิปต้นทางจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ สำหรับใครที่อยากดูคลิปต้นทางที่มีการสัมภาษณ์เจชนาธิปในคำถามนี้นะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรอย่าลืมมาคอมเมนต์ที่ใต้คลิปก่อนจบคลิปอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดข่าวสารอัปเดตกัน